สวัสดีครับทุกท่านทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่ริมหาด ทะเลนะครับ จังหวัดระยอง ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ เรามาพักผ่อนกันในวันหยุดของวันแรงงาน ดูนักท่องเที่ยวก็เบาบางนะฮะ ดูน้ำกำลังขึ้น ดูนะ ทะเลก็ยังสวย ข้างหน้าจะเป็นเกาะนะ ซูมเข้าไปนะ จะได้เห็นเกาะ ดูอาจจะสั่นหน่อยก็ขออภัยขอโทษด้วยนะครับ บรรยากาศเย็นๆตอนค่ำนะฮะ วันนี้มาพักผ่อนกัน ในริมหาดทรายทะเล ที่จังหวัดระยอง แถวแถวหาด แหลมแม่พิมพ์ ดูชายหาดนะฮะ น้ำกำลังขึ้นครับผม ดูไกลๆน่าจะเป็นท่าเรือแหลมแม่พิมพ์นะครับผม เรามาพักกันที่ตรงนี้นะ ติดทะเล ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ ทะเลสวยๆ ความเบาบางของนักท่องเที่ยวนะฮะ ที่จะ ได้เห็นว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ ซบเซาอย่างมาก ซูมเข้าไปจะได้เห็นเกาะข้างหน้านะครับ ก็อยู่ไกลมาก ไกลพอสมควร คลิปนี้ก็ขออภัยแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม